เนี่ยสามารถตรงนี้ในส่วนการดีไซน์หรือว่าออกแบบนะคะเราก็สามารถที่จะตอบได้เช่นกันถ้าดูเอกสารแต่ถ้าเป็นเพลงตรงนี้นะคะเราไม่มั่นใจอีกสักครู่หนึ่งรอฟังตรงนี้ก่อนผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญนะคะท่านผู้จัดการ
ใช้แผนปรับตัวสู่ผู้พัฒนาโครงข่ายสายระบบโดยการนำหลักการ Link and Place มาช่วยในการจัดลำดับชั้นทางของถนนทั่วประเทศ
แนะนำตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะเราพลาดไม่ได้เนื่องจากวันนี้เราเจอกันครั้งแรกนะคะเราก็จะขอข้อมูลกันเยอะนิดนึงนะคะในหน้าแรกนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะกรอกข้อมูลก็จะลดเวลาของท่านนะคะเดี๋ยวตอนท้ายๆหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญได้ให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วท่านให้ข้อคิดเห็นแล้วนะคะก่อนที่จะออกจากห้องประชุมได้เดินตรงตามที่อยู่ที่ให้ไว้ที่ถูกต้องแล้วก็ในห้องประชุมของเรานะคะรวมทั้งการศึกษาของเก็บรักษาข้อมูลของท่านไม่สามารถที่จะไปเผยแพร่ที่ไหนที่นอกเหนือจากการศึกษาในโครงการของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่สองนะคะเป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการที่เคยได้รับทราบข้อมูลนะคะเป็นเล่มเลยเล่มนี้มีรายละเอียดพอสมควรนะคะแต่ว่าก็ใช้สมาธิในช่วงว่างนะคะอ่านทำความเข้าใจถ้าเข้าใจดีแล้วท่านก็รวมนะคะเออตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมทางบกทางน้ำทางรางถ้ามีความสมบูรณ์โอเคตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ติ๊กได้เอ๊ะ ในเรื่องเพิ่มทางเลือกในการเดินทางข้อสี่ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันในความคิดของท่านท่านก็ติ๊กได้อันนี้คือคำตอบที่ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนั่นเองนะคะ เช่นกันค่ะข้อสามสิบสี่แล้วก็ที่เราเห็นเป็นจุดๆๆแตกต่างตรงนั้นเอาไว้เติมข้อคิดเห็นนะคะเป็นคำอธิบายเติมแบบย่อๆเอ๊ะกังวลกังวลเรื่องนี้กังวลเรื่องเหตุทางกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เขียนออกไปได้นะคะ เราขอไปท้ายไปส่วนที่สี่นิดนึงนะคะอีกหน้าหนึ่งอย่างไรไม่เหมาะสมอย่างไรนะคะแล้วก็เช่นกัน ทีและสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่าน
ห่างจากจุดกึ่งกลางสะพานข้ามแม่น้ำหลังสวนประมาณ สี่ร้อยหกสิบ เมตร รวมระยะทางประมาณ สามจุดหก กิโลเมตร สอง
เห็นว่าโครงการถนนสายคสามผังเมืองรวมหลังสวน และถนนสายขอ ผังเมืองรวม ปากน้ำหลังสวนอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จะสามารถแก้ไขปัญหา และเพิ่มศักยภาพของจังหวัดในการเชื่อมโยงโครงข่ายที่สามารถพัฒนาสร้างรายได้ให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งไทยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ กรมทางหลวงชนบท ไฟนอลดีไซน์คอนซัลแทนท์จำกัด และบริษัทโชกุนเอนจิเนียริ่งการศึกษาความเหมาะสมถนนสายคสาม ผังเมืองรวมหลังสวน และถนนสายประชาสัมพันธ์และชี้แจงข้อมูลรายละเอียดของโครงการในภาพรวม พร้อมทั้งรับฟังความเห็นข้อเสนอ ต่อขอบเขตและแนวทางการศึกษาโครง
นะครับท่านอำเภอหลังสวนนะครับท่าน รักษาการรักษาการแทนผู้บัญชาการแขวงทางหลวงชนบทชุมพรนะครับท่านวุฒิยงรักนุ่นนะครับท่านผู้แทนกรมทางหลวงชนชนบทนะครับท่านเกียรตินุวัฒน์จันจรนะครับเป็นวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองหลังสวนนะครับท่านนายกปราโมทไกรรัตน์การวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรท่านกิติพงษ์แก้วยอดทองท่านวิชัยวันตเมฆนะครับแล้วก็มีท่าน รองนายกเทศมนตรีเมืองหลังสวน แล้วก็ ท่านผู้นำชุมชนท่านผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับท่านผอความเหมาะสม ของการก่อสร้างก่อสร้างถนนสายคอสามบานเลยนะครับ วันนี้ทุกท่านนะครับเรียนนะครับว่าเมื่อเช้าก็ ในเขตอำเภอเมืองนะครับทางหลวงชนบทก็ไป รับฟังความคิดเห็นเรื่องของการทำ เส้นทางเชื่อม ตรงบริเวณสายจอกับไอ้เส้นสี่สี่หนึ่งนะครับตรงบริเวณขุนกระทิงนะครับซึ่งก็จะมีการตัดบริเวณนั้นก็มีการไปรับฟังความคิดเห็นนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ทางจังหวัดเองก็อยากให้ทางกรมทางหลวงชนบทได้กรุณารีบทำนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความรถทางรถเล็กรถใหญ่ไม่สะดวกเลยอันตรายด้วยนะครับอันนี้พอมาที่หลังสวนเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จริงๆทั้งผังของ
นะคะและขออนุญาตผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะได้ให้เวลาช่างภาพได้บันทึกภาพหมู่นะคะร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญเจอกันครั้งแรกด้วยนะคะได้บันทึกภาพประกอบรายงานกันสักนิดนะคะเชิญค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะเราก็จะให้ทางท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะคะได้บรรยายเนื้อหาได้ครบทุกข้อนะคะตามในเอกสารที่ให้นะคะจะมีหัวข้อของเล่มรายละเอียดอยู่นะคะก็ให้ท่านบรรยายได้ครบจบทุกข้อก่อนนะคะเพื่อทำความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน
ครับ แปลว่าธุรกิจดี
ไม่ดีเจ้าของที่เขาจะขายต่อกันแปดล้านเนี่ย
ตรงนี้ยังต่อใช่ไหม
ซื้อต่อซื้อไหม ซื้อไหม แต่เจ้าของที่เขาจะขาย
อ๋อที่เจ้าของบ้านนั้นไง
ซื้อไหม
บ้าน
แล้วแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ